เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ เก่าแก่กว่าที่คิด เผยอายุแท้จริงจากจารึก เป็นความเคลื่อนไหวจากทางเพจ Facebook ส่งไปได้บุญ ได้ออกมาโพสต์ข้อความดังนี้ครับ เก่าแก่กว่าที่คิด จากกรณีที่เมืองต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้ว ประเทศลาว มีการขุดค้นทางโบราณคดี ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพบพระพุทธรูปและโบราณวัตถุจำนวนมาก จนกระทั่งเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบหก พฤษภาคม เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที พบพระพุทธรูปขนาดใหญ่กลางแม่น้ำโขง ฝังอยู่ในทราย เป็นพระพุทธรูปปางมาลวิชัย ซึ่งเป็นขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบในบริเวณนี้ ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าเป็นพระประธานวัดสำคัญที่ถูกแม่น้ำโขงพัดหายไปในแม่น้ำโขง เมื่อเปรียบเทียบจากศิลปะน่าจะมีอายุราว ห้าร้อยถึงหกร้อย ปี ประเด็นดังกล่าวสร้างความฮือฮาไปทั่วโซเชียล ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทย มีการตั้งข้อสังเกตถึงพระพุทธรูปที่ขุดพบว่าเป็นของเก่าหรือของใหม่ เนื่องจากมีสภาพสมบูรณ์และสวยงามมาก ทั้งที่จมอยู่ใต้แม่น้ำ มีนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญจากหลายฝ่ายออกมาวิเคราะห์และแสดงความคิดเห็นโต้เถียงกันอย่างดุเดือด ล่าสุดมีรายงานว่าการขุดค้นหาโบราณวัตถุยังคงดำเนินต่อไป และมีการค้นพบพระพุทธรูปเพิ่มเติมอีกหลายองค์ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฟซบุ๊ก ขัตติยะบารมี ขัตติยะ พระคุณเจ้าที่อยู่ในทีมค้นหาได้โพสต์ภาพแจ้งว่ามีการพบจารึกแผ่นใหญ่และพระพุทธรูปที่มีสลักข้อความไว้ที่ฐาน ถอดความจารึก รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยศพิรักษ์ อาจารย์ประจำสาขาวิศวกรรม โครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ได้อ่านถอดความจารึกดังกล่าว ระบุว่า สักกะ หนึ่งหนึ่งสองสอง ตัว วงเล็บ พศสองพันสามร้อยสาม ปีกัดเม่า เดือนเจ็ด เดือนเมษายน ศรัทธาพระสงฆ์ สังฆเจ้า ชุตน มีครูบาหลวง วัดสันทับหลาก วัดสังกาบุญ พร้อมกับวัดคำแท่นปราสาท วัดต้อง พันลานขาว สายนาย วัดบ้านไทยยโส ที่สอนชัย วัดคำกลางบ้าน วัดคว้างชุม วัดไผ่คำฝน เดื่อปากชน ได้อนัตหรืออานัตพร้อมเลี้ยงกับด้วยกันทั้งภายในภายนอกศรัทธาทายกะในเวียงเมืองเชียงแสนชุคนและมหาอุปราชมวยหวานนาข้ามอโรเจ้าคามนาท่านพระยาราชเสพระกำลังชุคนได้อุปพาทะหรืออุปถากสร้างยังเจติยะธาตุเจ้าทุพระตนวัดป่าสามตนชื่อว่าทิพมละวัดคำศักคับป๋าไว้จุยามแก่พระสัพพัญญูหกสิบสองอรหันต์ตำนังยิมสี่โมคคัลลานเมื่อสันนิษฐานว่าเป็นการกระทำบุญครั้งใหญ่ของเวียงเมืองเชียงแสนในอดีตอาจจะเป็นการบูรณะวัดหรือหล่อสร้างพระเจ้าขณะที่อาจารย์อภิชิตสิริชัยนักประวัติศาสตร์เชียงรายได้ระบุว่าจารึกที่พบฝั่งลาวศักราชหนึ่งหนึ่งสองสองตัวปิกัดเมาพศสองพันสามร้อยสามยุคพม่าวัดตำกลางบ้านวัดเจดีย์หลวงปัจจุบันวัดคว้างวัดสักกาและอื่นๆชื่อวัดในเมืองเชียงแสนทั้งสิ้น